สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะ มิชซูบิชิท้ายเบนซ์นะคะ รถยนต์ปี ศูนย์หนึ่ง เกียร์ดีนะคะ ช่วงล่างดี เครื่องดีค่ะ ช่วงล่างนี่เลี้ยวสุดไม่ดังเลยนะคะ ซ้ายขวาก็ไม่ดังนะคะ ทุกท่าน ราคา สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ คันนี้นะคะ แอร์เย็นค่ะ ใช้ระบบน้ำมันล้วนนะคะ สีสวยอยู่นะคะ รอบคันยังเงางามอยู่นะคะ ถึงจะมีริ้วรอยบ้างก็เล็กน้อยนะคะ ไม่เยอะนะคะทุกท่านภายในก็เรียบหรูดูดีนะคะ มีเล่มเอกสารชุดโอนครบๆด้วยนะคะทุกท่าน สีบอลนะคะ เงาๆเนาะ ภายในนะคะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้านะคะ ใช้งานได้ครบเลยค่ะ เบาะสะอาดสะอ้านนะคะ ภายในน่านั่งน่าใช้งานกันอยู่นะคะทุกท่าน สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อดูรถได้ที่รามอินทราห้าสิบแปดนะคะเบอร์ติดต่อเจ้าของอยู่ที่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ สามารถโทรไปคุยรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าอยากต่อรองเจรจาเรื่องราคาก็สามารถทักเข้าไปได้เลยนะคะทุกท่าน มิชซูบิชิท้ายเบนซ์นะคะ ปี ศูนย์หนึ่ง เกียร์ธรรมดา สี่หมื่นเจ็ดพัน บาท มีเล่มเอกสารชุดโอนครบค่ะคันนี้ คานหน้ายังสวยๆเลยนะคะทุกท่าน ตะเข็บยังเดิมๆอยู่เลยนะคะท่านใดสนใจอย่าลืมทักเข้าไปคุยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ นัดดูรถทดลองขับกันก่อนได้เลยนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินขอลาไปก่อนนะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ